มาแล้วนะครับสำหรับ Tesla Model Y โฉมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ใช่ Launch Series นะครับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเก้า ล้านบาท ถือว่าถูกกว่า Launch Series ถึง ห้าหมื่น บาทครับรายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยววันนี้ผมสรุปให้ฟังครับ หลังจากที่ Tesla ได้เปิดตัว New Tesla Model Y Launch Series ช่วงต้นปีนะครับกระแสตอบรับถือว่าดีมากๆ รวมถึงยอดจองด้วยนะครับ ณ ตอนนี้ทาง Tesla ได้ยกเลิกการขาย Launch Series เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และปรับเป็น New Model Y โฉมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าถูกลงถึง ห้าหมื่น บาท หากเทียบกับ Launch Series ครับ โดยมาพร้อมกันถึง สอง ทริมหรือว่า สอง รุ่นนะครับ รุ่นเริ่มต้นได้แก่รุ่น Rear Wheel Drive ที่ราคาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าหากเทียบกับ Launch Series นะครับ ราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และอีกรุ่นครับ รุ่น All Wheel Drive Long Range ราคาเริ่มต้น สองล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าหากเป็น Launch Series นะครับ ราคาจะเริ่มต้นที่ สองล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท และหลังจากเปิดตัวรุ่นปกตินะครับ Tesla ก็ได้ทำการยกเลิก Launch Series อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูไฮไลท์เด่นๆสำหรับ New Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า กันอีกสักครั้งหนึ่งครับ โดยคันนี้นะครับจะได้ไฟหน้า Daytime Running Light คาดยาวนะครับเป็นแถบด้านหน้าเลย และไฟท้ายนะครับจะเป็นรูปแบบการสะท้อนนะครับที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีรุ่นแรกในรถ segment เดียวกันเลยครับที่ Tesla ภูมิใจนำเสนอมากๆ และมาพร้อมกับกล้องด้านหน้าด้วยนะครับที่ก่อนหน้านั้นจะมีเพียงแค่ Cybertruck เท่านั้น รวมถึงการมองเห็นปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้น ได้ Blind Spot มานะครับสำหรับการตรวจจับมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง รวมถึงแสดงบนภาพหน้าจอกลางด้วยครับ ระบบการกันสะเทือนใหม่ ปรับปรุงเรื่องของล้อยางทำให้มีการขับขี่ที่นุ่มนวลและเคลมว่าเงียบมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากชิ้นส่วนนั้นน้อยลง ชุดล้อและยางก็ปรับปรุงเพิ่มเติมครับทำให้การยึดเกาะถนนและขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นส่วนตัวถังที่แจ้งไปนะครับคือลดชิ้นส่วนจำนวนจาก เจ็ดสิบ ชิ้น เหลือเพียง หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นครับทำให้เรื่องของช่องว่างในตัวรถนั้นน้อยลงทำให้การขับขี่นั้นเงียบมากยิ่งขึ้นครับส่วนการออกแบบภายในนะครับของ New Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า ในห้องโดยสารก็จะเก็บเสียงได้ดีขึ้น เนื่องจากใช้กระจกอะคูสติกนะครับที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ หน้าจอกลางสัมผัส สิบห้าจุดสี่ นิ้ว และ Model Y ใหม่นะครับก็จะให้ก้านไฟเลี้ยวมาด้วยหลังพวงมาลัยครับแต่ว่ายังคงไม่มีก้านเกียร์ครับเบาะนั่งรองรับระบบเบาะอุ่นและ ventilation seat หรือว่าระบายอากาศครับ สามารถปรับเอนด้วยไฟฟ้า และได้หน้าจอสัมผัสด้านหลังนะครับ ขนาด แปด นิ้ว สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเหมือนกับโมเดล สาม Highland ครับ ได้ Ambient Light รอบคันมา ระบบความถี่สูง สามารถเชื่อมต่อสัญญาณได้ดีขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายที่สนทนาจะมีความคมชัด รวมถึงการดาวน์โหลดข้อมูลก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นและเบาะแถวสองนะครับสามารถปรับเอนด้วยไฟฟ้าได้ครับ ซึ่งสามารถปรับให้ราบเรียบได้แบบไฟฟ้าด้วยนั่นเองครับ สำหรับพื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับสามารถจุได้สูงสุดมากถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรเลยทีเดียวครับ และได้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบไร้สัมผัสนะครับสามารถเปิดปิดอัตโนมัติเมื่อผู้ใช้งานเข้าใกล้ตัวรถได้ด้วยครับ สำหรับมิติตัวถังของ New Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร Ground Clearance นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตรครับ และก็ในสิ่งที่แตกต่างจาก Launch Series นะครับสำหรับ New Model Y ตัวใหม่นี้ นั่นก็คือจะไม่ได้เรื่องของ Badge Launch Series ที่กระโปรงหลัง สัญลักษณ์ Launch Series ที่ส่องลงพื้นนะครับจากกระจกมองข้าง โลโก้ Launch Series ที่ขอบประตู โลโก้ Launch Series ตรงคอนโซลกลาง ช่วงระหว่างแท่นชาร์จไร้สายครับ รวมถึงวัสดุวีแกนสำหรับการตกแต่งภายในสีดำก็จะไม่ได้เช่นกันครับ ส่วนเรื่องของสีตัวรถนะครับจำเป็นจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมนะครับ จะแตกต่างจาก Launch Series ที่เราสามารถเลือกได้ทุกสีและจะฟรีไม่คิดตังค์ครับ แต่สำหรับตัวใหม่นี้สีเริ่มต้นจะเป็นสี Stealth Grey ครับ แต่ถ้าหากว่าเลือกสีขาวต้องเพิ่มเงิน ห้าหมื่น บาท สี Glacier Blue ใหม่นะครับต้องเพิ่ม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และสี Quicksilver และสีแดงนะครับต้องเพิ่มเงินที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ส่วนสีภายในนะครับจะมีให้เลือก สอง สี สีขาวจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับที่จะจ่ายเพิ่มที่ ห้าหมื่น บาท ส่วนสีดำไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ส่วนในรุ่น Long Range นะครับจะไม่ได้ระบบ Acceleration Boost เหมือนกับ Launch Series แล้วนะครับจำเป็นจะต้องเพิ่มเงินซื้อแยกต่างหากเองครับ ส่วนเรื่องของล้อนะครับยังคงเหมือนกับรุ่น Launch Series เลยที่จะมีล้อ Cross Flow สิบเก้า นิ้วมาให้เป็นมาตรฐาน แต่ถ้าหากว่ารุ่น Long Range นะครับจะมีตัวเลือกให้สามารถเลือกได้สำหรับล้อ Helix สองจุดศูนย์ ที่จำเป็นจะต้องเพิ่มเงินที่ แปดหมื่น บาทครับ ต่อไปเรามาดูสเปคของรุ่น Rear Wheel Drive หรือว่าขับเคลื่อนล้อหลังกันครับ โดยคันนี้นะครับจะสามารถทำระยะวิ่งไกลสูงสุดที่ สี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ทำ top speed ได้ที่ สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา ห้าจุดเก้า วินาที ได้ล้อ สิบเก้า นิ้วมาเป็น Cross Flow ครับ รองรับการชาร์จไว ดี ซี สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ และเคลมนะครับว่าถ้าชาร์จ สิบห้า นาที จะสามารถวิ่งไกลได้สูงสุดที่ สองร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร คันนี้จะรับประกันตัวรถ สี่ ปี หรือ แปดหมื่น กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ และรับประกันแบตเตอรี่รวมถึงชุดขับเคลื่อน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ ส่วนรุ่น All Wheel Drive Long Range นะครับ จะวิ่งไกลสูงสุดที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จ อัตราเร่ง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดแปด วินาที หากไม่ได้ทำการเพิ่มระบบ Acceleration Boost มานะครับ เหมือนกับ Launch Series ซึ่งตัวนั้นนะครับจะสามารถทำอัตราเร่งได้ที่ สี่จุดสาม วินาที และคันนี้จะสามารถเลือกล้อ สิบเก้า นิ้ว หรือว่า ยี่สิบ นิ้วได้ครับ ซึ่งต้องเพิ่มเงิน แปดหมื่น บาท คันนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม รองรับการชาร์จ ดี ซี สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หากชาร์จ สิบห้า นาทีนะครับ จะวิ่งไกลสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรครับ สำหรับผู้ที่สนใจ New Tesla Model Y โฉมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ Tesla ครับ และสำหรับคลิปรีวิวฉบับเต็มของทาง iMoD เรานะครับ ก็อยากให้ทุกคนอดใจอีกนิดนึงครับ เราทำการนะครับซื้อมาใช้งานเองไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวพี่ต้อมจะรีวิวแบบจัดเต็มให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนครับ วันนี้ผมก็ฝากเพียงเท่านี้ครับสำหรับข้อมูลของ New Model Y ตัวใหม่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้พวกเรา กดแชร์ให้กับคนที่กำลังสนใจรุ่นไฟฟ้าด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ